3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง นี่คือผลงานที่ยอดเยี่ยมของทัพนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทย ชุดลุยศึกยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกที่ประเทศนอร์เวย์ เดินทางกลับถึงไทยเรียบร้อย พร้อมหอบเหรียญรางวัลมาอวดแฟนๆกีฬาชาวไทย โดยไฮไลท์สำคัญมาจากจ่าเวฟ จ่าอากาศตรีวีรพลวิชุมา เจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกเกมปารีส 2024 คว้ามาได้ 2 เหรียญทองในรุ่น 71 กิโลกรัมชาย และนอกจากนั้นเจ้าตัวยังทำลายสถิติโลกจากท่า clean and jerk ด้วยน้ำหนัก 194 กิโลกรัม ทำลายสถิติเดิมของเซบาสเตียน อันเดรสจากโคลอมเบีย ที่ทำไว้ 191 กิโลกรัม ปิดท้ายด้วยการทำลายสถิติน้ำหนักรวม ที่เจ้าตัวยกได้ที่ 346 กิโลกรัม ทำลายสถิติมาตรฐานโลกที่กำหนดไว้ 340 กิโลกรัม ทำให้จ่าเวฟคว้า 2 เหรียญทองในรายการนี้ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม ตามมาด้วยจ่าตรีธีรพงศ์ศิลาชัยรุ่น 60 กิโลกรัมชาย ที่ทำผลงานยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน โดยคว้ามาได้ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงินและ 1 เหรียญทองแดง รวมถึงธนทรสุขเจริญรุ่น 48 กิโลกรัมหญิง คว้า 1 เหรียญเงินและ 1 เหรียญทองแดง ปิดท้ายด้วยสิบตรีหญิงสุรจนาคำเบ้ารุ่น 53 กิโลกรัมหญิง คว้าเพิ่มให้ทัพยกน้ำหนักไทยอีก 1 เหรียญทองแดง ด้านพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตย นายกกิตติมศักดิ์สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ได้กล่าวแสดงความยินดีกับทัพนักกีฬายกน้ำหนักที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และสามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้ โดยเฉพาะจ่าเวฟวีรพลวิชุมา ที่นอกจากจะได้ 2 เหรียญทองแล้ว ยังสามารถทำสถิติโลกในท่า clean and jerk และน้ำหนักรวม สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก และต้องขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทย ที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้นักกีฬายกน้ำหนักในทุกเวทีแข่งขันด้วยดีเสมอมา จ่าเวฟจ่าอากาศตรีวีรพลวิชุมา เผยว่ารู้สึกดีใจมากๆกับผลงานของตัวเองในเวทีชิงแชมป์โลก ที่สามารถคว้ามาได้ 2 เหรียญทองรวมถึงทำลายสถิติโลกได้ และที่ต้องขอบคุณอย่างมากก็คือแฟนกีฬาชาวไทยที่ตามไปเชียร์ที่นอร์เวย์ถึงขอบสนามทำให้ผมมีกำลังใจอย่างมาก
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN